ลูกเดี๋ยวนะ อีดอก คือมึงตกลงเนี่ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้ให้มึงแสดงกูยังไม่ได้ให้มึงแสดง มึงอยากคุมปะดิ กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับช่อง จีโน่ เอ็กวัน อีกแล้วนะครับผมและวันนี้นะฮะพี่โน่จะมาจัดกิจกรรมนะครับผมก็คือกิจกรรมที่เราเคยจัดไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะฮะเป็นกิจกรรมแต่งตัวอัปลักษณ์ซึ่งกิจกรรมนี้นะก็จะให้น้องๆเนี่ยแต่งตัวให้ขี้เหร่ที่สุดเท่าที่น้องๆจะแต่งได้นะครับผมพร้อมกับหนึ่งท่าทางที่คิดว่ามันเข้ากับชุดอะมาดูแล้วมันตลกแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมนี้กันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ลงมาถึงที่ประกวดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละคนนะครับโอ้โหดูแต่งตัวกันนะฮะมีแต่พวกตลกถกดากทั้งนั้นเลยฮะ ดูครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ไปทีละคนนะครับผมว่าแต่ละคนนั้นแต่งตัวไปด้วยอะไรบ้างนะครับโดยเราเริ่มจากอันนี้แล้วคนแรกเลยนะฮะ น้องครับแสดงท่ามาหนึ่งท่าฮะ ท่าหนึ่งท่าครับแสดงมา จึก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  พี่ว่ามันยังไม่สุดอ่ะ อ่ะดูไปก่อนนะฮะ เอาครับโอ้คนนี้ใส่หัวอะไรมาครับเนี่ย ดูดิฟันหล่อด้วย โอ้หนึ่งท่าครับผมหนึ่งท่าจัดมาน้อง เฮ้ยท่านี้มีคนใช้ไปแล้วนะเฮ้ย สายตูดกระดึกกระดึกกระดึก ได้โอเคกูเก็บไว้ก็ได้คนนี้กูเก็บไว้อ่ะช้าง โอเคใส่หัวช้างนะครับหนวดแล้วก็เสื้อสีเขียวกางเกงทองอารามรองเท้าอีหยังนี่เฮ้ยพี่ว่ามันเท่เกินมาน้องหนึ่งท่าดีหนึ่งท่าดี อ่ะกูให้มึงหนึ่งท่ามึงไปไหนนะมึงไปไหนนะเฮ้ยหนึ่งท่าหนึ่งท่า อ๋อได้เหยียบลูกโป่งนะช้างเหยียบลูกโป่ง พี่ว่ามันดูแบบ ธรรมดาไปอ่ะ ก็ทั่วไปโอ้ยนี่แต่งตัวเหมือนกันมันเป็นแฝดกันบ่นี่ มันเป็นแฝดกันบ่นี่ โอเคน้องรองเท้าแตะหนึ่งท่าครับรองเท้าแตะ จึ๊บ ท่าใหม่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ไหนขอดู detail หน้าหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมันเอายัน detail หน้าเลยเฮ้ยดูดิหน้าใส่แว่นโอเค ได้กูเก็บไว้แล้วกันเอาคนเอ้ยมันเหมือนกันอะไอ้สองคนนี้มันแต่งตัวใครกันเลยเฮ้ย หนึ่งท่าดีหนึ่งท่าดี เอาไปเอาไปกระดึกกระดึก ถ้าให้พิจารณาสองคนนี้ พี่ขอเก็บไว้คนหนึ่งนะแต่งตัวเหมือนกันแต่ว่าพี่ชอบความรองเท้าแตะสีเหลืองเขียวมากกว่า อุ๊ย แม่ คนป่าบอนนี้ <laughs> ได้อยู่นะรองเท้ากระต่ายไม่มีความแมทอะไรทั้งสิ้นหนึ่งท่าสิลูก ตัวสูงอย่างกระเปรต <laughs> ใส่นมอีดอกก็ดูตรงจุกนมสิ ได้อยู่นะอันนี้แมทกันอยู่ทางท่าเก็บไว้ก่อนเอาหัวทอง หัวทองนะฮะ โอเคกางเกงซื้อกูยังไม่ได้บอกเลยว่าหนึ่งท่าไอ้นี่ ยิงทิ้งก่อนเลย อุ้ยโดนน้องหรอขอโทษขอโทษลูก อุ้ยขอโทษลูกขอโทษลูกออกไปก่อนไป เดี๋ยวนะไอ้โลนโลนหนึ่งท่าลูกโลนหนึ่งท่า ในความรู้สึก มันดูแบบว่า มันเป็นเสื้อกับกางเกงเซตเดียวกันจริงๆเราสามารถที่จะ match ได้หลายๆอย่างเลยเสื้ออีกอย่างกางเกงอีกอย่างอันนี้คือแบบว่าแล้วรองเท้ามันก็เป็นรองเท้าของหัวโล้นอยู่แล้วอ่ะนึกออกปะอันนั้นผ่านนะลูกนี่กลางกระบาล เอาละครับคนถัดเอ้ยมึงอย่าเพิ่งแลบลิ้นใส่กูดิเฮ้ยกูยังไม่ได้ว่าอะไรมึงเลย อยู่ดีๆแลบลิ้นใส่กูเฉยเลยไอ้นี่หนึ่งท่าดิน้อง หนึ่งท่าดิหนึ่งท่าดิ อ๋อมีหันหลังใส่ตัว ได้อยู่นะคือน้อง create มาดีว่าน้องจะต้องหันหลังเพราะถ้าเป็นข้างหน้ามันจะเห็นมือแต่ถ้าน้องหันข้างหลังเนี่ยคือมันจะเห็นตูดแต่ในความที่แบบว่าน้องใส่เสื้อเซ็ตมาเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าเซ็ตอันเดียวเนี่ยพี่ขอผ่านก่อนละกันนะ อุ้ยแบต เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ มาร์กหน้าสีเขียวผมหยองเสื้อเขียวมีความไม่ match กับกางเกงสีแดงผิวดำรองเท้าไม่ใส่หนึ่งท่าสิลูก <laughs> Baby โอเคกูเก็บไว้ไปรวมกับเพื่อนตรงนู้นนะลูกนะไปรวมกับเพื่อน อ่ะคน นะดูตาก่อนทำไมตามองไปไหนอะมึงมองหน้ากูก่อนสิเฮ้ยอีบอกอีหยอง หนึ่งท่าสิลูกหยองหนึ่งท่าสิ baby จะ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  baby จะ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  baby จัก มองไปไหนวะ มันไม่มองหน้ากูอะ แบบหน้ามันยังดูแบบปกติไปนะลูก มาต่อลูกเดี๋ยวนะอีดอก คือมึงตกลงเนี่ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้ให้มึงแสดงกูยังไม่ได้ให้มึงแสดง มึงอยากคุมปะดิ อ่ะ คือสรุปแล้วมึงจะไปเตะบอลหรือจะไปว่ายน้ำคะอีดอกใส่กางเกงในแต่จะไปเตะบอลรองเท้าอะไรก่อนงงอ่ะหนึ่งท่าสิ โอเคสรุปแล้วมันไปเล่นดนตรี ยังมีความเฉยๆใส่แว่นตามาคือความเท่นะ มันยังไม่ได้แบบอัปลักษณ์อะลูก เอ้ยเฮ้ยอันนี้ได้นะในหนึ่งท่าสิจะแสดงยังไงคะ ตึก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  มีความแบบ อ่ะโอเคกูให้ผ่านก็ได้อ่ะกูยอม หนึ่งท่าสิลูก <laughs> มีท่านี้ก็คือปั่นได้กูให้มึงผ่านละกันความหัวโล้นความแต่งหน้ามาแล้วเสื้อมึงคือมาริโอตลกมากได้อยู่อ่ะ เราต้องเข้าวงก่อนนะเข้าวงก่อนลูกมาเข้าวงก่อนว่ายน้ำลงไปเลยลูกมันจะได้ไว โอเคอุ้ยอันนี้ได้นะหัวโขนมีตาไฟความบ้องเปว หนึ่งท่าสิลูกหนึ่งท่าอ่ะหนึ่งท่า สะบัดมา1 2 3 4 5 6 7 8เสื้อกางเกงหน้าผมโอเคผ่านก็ได้ลูกไปรวมกับเพื่อนในน้ำลูกอ่ะ เอ้ยหัวอะไรอ่ะ <laughs> เตะหน้ากูด้วยกูให้ผ่านไปมึงไปเลยค่ะ โอเค ขอดูเป็นรูปลักษณ์ละกันอันนี้ยังไม่ผ่านพี่ยังรู้สึกว่ามันดูบูไปลูก ของหนูก็เหมือนกัน โอเคคนที่เหลือมาเรียงครับพี่จะตัดสินแล้วใครจะได้ที่1 2 3เริ่มจากอันดับที่3ก่อนเนาะ อันดับที่3นะฮะอันดับที่3ขอเลือกเป็น คนนี้ละกัน คนนี้ได้อันดับ3นะคะ อันดับที่2ตรึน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  คนนี้ได้อันดับ2น้องชื่ออะไรอ่ะ น้องที่แต่งตัวเป็นมาริโออ่ะอันดับ2นะ แล้วก็อันดับ1ได้แก่ น้องคนเนี้ยน้องเสื้อเขียวอ่ะน้องเสื้อเขียวได้ที่หนึ่งนะ เนี่ยน้องคนเนี้ยเนี่ยน้องคนนี้ได้ที่หนึ่งนะ โอเคเรียบร้อยนะฮะเราก็ได้ตัดสินคนที่แต่งตัวตลกแล้วก็อัปลักษณ์มากที่สุดนะฮะพี่โน้ตใช้การตัดสินในเรื่องของ detail ในการแต่งแล้วก็เรื่องการจัดเฉดสีการเลือกเสื้อการเลือกกางเกงการ ใส่ใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรงผมก็ต้องเป็นทรงผมที่ดู match ดูแลตลกแว่นตาสีส้มอย่างเงี้ยเสื้อเขียวกางเกงแดงตัวดำนะใส่ไม่ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า โกโกะอ่ะมันดูแบบว่าอัปลักษณ์แล้วดูตลกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจของพี่เนาะบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันบางคนจะเอ้ยคนนั้นอัปลักษณ์อ่ะคนนี้อัปลักษณ์กว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เลือกตัดสินใจแบบนี้ก็อันดับ3 2 1นะฮะก็รับรางวัลกันไปเลยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube พี่โนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย